สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นุชมีรถมาอัปเดตกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ วันนี้นะคะเรามาสาย Honda บ้างนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวก Honda หรือว่ากำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะบอกเลยว่าคันนี้ได้เป็นปีใหม่ตัวท็อปนะคะสีสวยๆสีหายากพร้อมโปรโมชั่นเด็ดๆเลยกับคันนี้นะคะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ช่องของนุชด้วยเผื่อจะไม่พลาดชม ในการอัปเดตรถเข้ามาใหม่นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus สวยๆ สีเทาดำแบบนี้นะคะมาเป็นตัวท็อปเลยสำหรับตัว Honda ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะมาพร้อมไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล รถสภาพเดิมสวยแท้จากโรงงานเลยนะคะถ้าใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์สำหรับคันนี้นะคะ ยอดจัดไฟแนนซ์นี่ท่วมเลยนะคะ ใครที่มีเครดิตดี ลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะ บอกเลยว่าอัพยอดคันนี้ได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทนะถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามรายละเอียดมาได้เลย ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ย้ำว่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะสำหรับ City หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็นสีสวยๆแบบนี้เลย การันตีในส่วนของโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะ กับตัวรถ City คันนี้กันนะคะด้านหน้าตัวรถเนี่ยได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สี่เหลี่ยมยาวๆสวยๆแบบนี้ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการถลอกขีดขูดเลย สภาพสวยเดิมนะคะ มากันต่อสำหรับไฟหน้ารถคันนี้บ้างนะคะในส่วนของตัวไฟเนี่ยไฟ multi-reflector มาพร้อมไฟ daytime running light ให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆแบบนี้ให้เช่นเดียวกัน สภาพเดิมนะคะ ในส่วนของด้านหน้าตัวรถเนี่ยไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน การันตีโครงสร้างได้เลยนะคะ และถัดมาในส่วนของตัวแม็กคันนี้นะคะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะแม็กสวยๆ two-tone แบบนี้นะคะแม็กขอบ สิบหก ยางปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ดอกยางเนี่ยโอ้โหยังใหม่เดิมเลยนะคะ ไม่มีการใช้งานเลยนะคะ ดอกยางยังสภาพดี สามารถวิ่งใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่ารอยเว้าต่างๆ เดิมแท้จากโรงงานสีเดิมจากโรงงานด้วย อาจจะมีเพี้ยนนิดนึง อาจจะมีเก็บสีเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่บอกได้เลยว่าไม่ถึงโครงสร้างแน่นอน รถสวยเดิมแท้จากโรงงานนะคะ การันตีในส่วนของโครงสร้างเลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะ สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากโรงงานเลยนะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีน้ำเงินเทาดำนั่นเองนะคะ สวยๆเลย มาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ กระจกด้านหน้านะคะ ก็ยังเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะ นี่นะคะ Honda ยังอยู่รถสภาพสวยเลย ป้ายภาษีพรบนะคะปี หกเจ็ด นะเราต่อให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมคิ้วกันศาสตร์นะคะนี่เลยคิ้วกันศาสตร์สวยๆเดิมแท้จากโรงงานนะคะ กระจกทั้งสี่บานนะคะได้เป็นกระจกเดิมนะจากโรงงานด้วยนะคะในส่วนตัวนี้ บอกเลยว่าคุ้มค่านะคะกับ รถสวยๆรถเดิมๆนะไม่ผิดหวังแน่นอนอย่างที่แจ้งเลยนะคะรถสภาพสวยงามมากนะด้านข้างตัวรถเนี่ยไม่มีร่องรอยเลยนะสภาพเดิมนะคะไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะคะมือเปิดเป็นสีโครเมียมนะคะเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะร่องรอยไม่มีสภาพเดิมๆสวยๆนะเดี๋ยวนุชจะพามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะในส่วนของด้านข้างประตูเนี่ยได้เป็นของเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันไม่มีร่องรอยการถลอกเลยนะคะสภาพยังคงเดิมอยู่จากโรงงานเลยนะคะไม่มีร่องรอยเลยสภาพสวยๆนะสำหรับตัวน็อตนะคะในส่วนของโครงสร้างนะน็อตทุกตัวเนี่ยยังอยู่สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขเม็ดสีแต้มจากโรงงานยังมีให้เห็นกันชัดๆเลยว่าของเราไม่มีชนมาแน่นอนสภาพการันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะคอนโซลเดิมๆจากโรงงานไม่มีร่องรอยขีดขูดถลงถลอกไม่มีสภาพสวยนะคะสำหรับคันนี้ในตัวเก๊ะเปิดใช้งานได้ปกติเลยมีหนังสือนะคะตัวนี้มีคู่มือการใช้งานนะ Honda สำนงสำเนารถในนี้มีครบเลยนะคะภายในตัวรถออปชั่นเดิมบอดี้เดิมๆนะออปชั่นเต็มมีหน้าจอให้แบบนี้นะคะได้เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานสภาพเดิมจากโรงงานสวยๆไม่มีร่องรอยการขีดขูดถลอกนะคะสภาพเดิมๆเลย นี่นะคะในส่วนของแผ่นเพจนี้นะคะเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันยังอยู่ให้เห็นกันนะคะสภาพสวยงามมากสำหรับตัว City คันนี้นะคะปี สองพันสิบแปด ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน นะคะ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะลูกค้าที่สนใจสามารถจะสอบถามมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะในส่วนของด้านข้างประตูนะคะอย่างที่แจ้งเลยสภาพยังคงที่เดิมจากโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยการขีดขูดถลงถลอกไม่มีนะคะในส่วนของโครงสร้างเดิมนะจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้นะคะรอยเม็ดสีต่างๆนะอยู่ครบหมดเลยนะไม่มีร่องรอยการแกะไขออกแน่นอนนะภายในตัวรถเนี่ยนะคะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะโทนสีดำสวยๆนะคะสีดำสภาพเดิมด้วยจากโรงงานนะคะเบาะผ้าเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของเบาะผ้าเนี่ยไม่มีร่องรอยริ้วรอยเลยนะคะสภาพเดิมคงที่จากโรงงานเลยใครที่กำลังมองหานะคะซิตี้มือสองไว้ใช้งานคุณภาพดีคัดเกรดแล้วนะห้ามพลาดกับคันนี้เลยซิตี้ปี หนึ่งแปดนะคะ หนึ่งจุดห้า เอส วี ปีปี สองพันสิบแปด ตัว Plus นั่นเองนะคะห้ามพลาดเลยด้านหลังตัวรถเนี่ยสวยมากนะคะดุดันเลยกับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวนุชมาให้ดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังนะคะได้เป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานเลยไฟ แอล อี ดี มาพร้อมด้านล่างไฟทับทิมสวยๆแบบนี้นะคะตาสัญลักษณ์ Honda ยังอยู่ครบสำหรับตัวนี้ได้มาพร้อมกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะนี่เลยนะสวยๆนะคะเสาสัญญาณครบเลยนะคะใครก็ อยากมาดูคันนี้นะสามารถเข้ามาดูได้นะคะ อ่ะเรามาดูกันต่อที่เก็บสัมภาระด้านหลังสำหรับคันนี้นะคะที่เก็บสัมภาระคือกว้างขวางมากนะในส่วนเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันก่อนน็อตทุกตัวสภาพเดิมจากโรงงานนะคะยังอยู่ให้ครบให้เห็นกันชัดๆเลยนะไม่มีการแกะไขออกนะคะในส่วนของด้านล่างตัวรถคันนี้นี่เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนุชให้ดู นี่นะคะในส่วนของตัวนี้นะตัวนะคะรอยยางอะไหล่รอยเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะนุชมีให้เห็นเลยนะคะนี่เดิมๆเดี๋ยวนุชจะแถมผ้าปูยางให้ด้วยนะคะอันนี้เขาอาจจะเอาออกไปเก็บงานเนาะแล้วก็ยางอะไหล่นะคะทุกอย่างนะคะแม่แรงตรงนี้นะคะยังอยู่ให้เห็นกันนะนี่เลยนะคะก็สภาพเดิมเลยนะคะให้เห็นกันไม่มีร่องรอยการติดแก๊สมาแน่นอนนะคะสภาพเดิมจากโรงงานด้วยนะคะสวยๆนะคะแบบนี้ห้ามพลาดกับ City นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะคะตัวพาร์ทคันนี้เลยปี สองพันสิบแปด สวยๆนะรอยเว้าต่างๆด้านข้างเดิมแท้แน่นอนนะคอนโซลเดิมๆบอดี้เดิมๆนะคะ ข้างประตูกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวเดิมเลยนะด้านข้างประตูนะคะไม่มีร่องรอยการขีดขูดทะลงถลอกไม่มีสภาพภายในสวยนะคะตัวนี้นี่เลยกว้างขวางนั่งสะดวกสบายได้มาเบาะผ้านุ่มๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะนี่อ่ะเรามาดูกันต่อสำหรับด้านหน้าตัวรถบอดี้เดิมจากโรงงานนะคะในส่วนของบอดี้เนี่ยได้ออปชั่นมาเต็มมากสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวหนูจะพามาดูนะคะ นี่นะคะได้มาพร้อม push start ด้วยนะคะสำหรับตัวท็อปของเขานะคะสำหรับตัวเอ่อพวงมาลัยนะคะ multifunction นะรับสายวางสายได้นะคะไมล์นะคะด้านหน้าตัวรถ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบหก กิโลไมล์เดิมจากโรงงานนะคะในส่วนของตัวลูกเล่นเครื่องเสียงได้เป็นแบบหน้าจอนะคะคันนี้ได้มาจอและ แอร์ออโต้นะคะแบบนี้ให้เลยออปชั่นเต็มนะคะบอดี้เดิมๆนะคะสำหรับคันนี้สวยนะมาในราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ ลูกค้ามีเครดิตดีนะสามารถอัพยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทกันไปเลยสำหรับคันนี้นะคะก็ห้ามพลาดเลยนะคะนี่สวยๆแบบนี้นะคะอ่าเดี๋ยวนุชจะพาไปดูในส่วนของ ด้าน เอ่อในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเนาะสำหรับคันนี้นะคะ รายละเอียดรอบคันประมาณนี้ถ้าใครอยากมาดูรถจริงนะคะก็แวะมาดูได้เลยที่เพชรยนต์ของเราตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง และเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะใครที่กำลังมองหาอยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้รถสวยๆสภาพเดิมจากโรงงานเลยนะการันตีในเรื่องของโครงสร้างเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวนุชจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเนาะ มากันต่อสำหรับในห้องเครื่องตัวนี้นะคะสภาพห้องเครื่องคือเดิมๆเลยนะคะเราไม่มีเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอนนะคะสภาพห้องเครื่องคือเดิมแท้จากโรงงานนะเดี๋ยวนุชจะพามาดูกันนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องเนาะอ่ะเดี๋ยวมามาดูเริ่มแรกกันเลยนะในส่วนของตัวนี้นะคะตัวนี้ได้เป็นเครื่องเดิมจาก Honda นะคะไม่มีการเปลี่ยนนะสภาพเดิมรอยแต้มสีเดิมๆจากโรงงานยังอยู่ให้เห็นน็อตเนิร์ดต่างๆสภาพเดิมนะคะไม่มีการแกะไขออกยำมาหรือว่าเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอนนะคะในส่วนของคันนี้เรามาดูในการเอ่อในส่วนโครงสร้างนะน็อตทุกตัวนะคะน็อตยึดฝากระโปรงนะต่างๆอยู่ครบหมดเลยรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะอยู่ให้เห็นสภาพเดิมจากโรงงานรอยเม็ดสีแต้มเดิมจากโรงงานก็ยังสภาพเดิมเช่นเดียวกันนะเครื่องเดิมเครื่องเดิมจาก Honda สภาพสวยๆนะคานหน้าเดิมไม่มีการเปลี่ยนไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะแบตเตอรี่นะคะได้เป็นแบตเตอรี่ปีใหม่ด้วยปี เอ่อตัวนี้นะคะเดี๋ยวหนูไปเช็คให้เนาะในส่วนตัวนี้จะได้เป็นปีหกเพิ่งเปลี่ยนมานะคะสำหรับแบตเตอรี่ได้เป็นแบตเตอรี่ใหม่เปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะในส่วนของตัวโครงสร้างต่างๆเนี่ยสภาพเดิมเลยฝากระโปรงกระโปรงนะคะในส่วนตัวนี้ก็เดิมแท้เช่นเดียวกันนะคะฝากระโปรงรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตเม็ดกลมๆสติกเกอร์จากโรงงานเรายังมีให้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะนี่ถ้าใครสนใจอยากมาดูรถคันนี้นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดนุชมาเลยตามเบอร์โทรศูนย์ เก้า หนึ่งนะคะ สี่ สี่ เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเผื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะฝาก Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus คันนี้ด้วยราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะเริ่มต้นผ่อนเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทกันไปเลยสำหรับคันนี้ใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดมาเลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ